จะเป็นนายหน้าทั้งทีทำไมถึงต้องมีสังกัด เพื่อนๆทราบไหมคะว่าการตลาดแบบ MCN นั้นดียังไง ไม่ต้องแพ็คและไม่ต้องส่งของค่ะ เป็นอะไรที่consume เวลาที่สุดค่ะ แล้วก็วุ่นวายมากๆค่ะ ยิ่งเราได้เงินเยอะๆ เราได้ยอดเยอะๆ เราก็จะเสียเวลาตรงนี้เยอะมากๆค่ะ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าค่ะ ไม่ต้องสต็อกของค่ะ เห็นด้วยกับอ้อนไหมคะว่าวันนี้หลายๆ คนเจ็บตัวกับเรื่องนี้ ถ้าเราจะทำธุรกิจใดสักธุรกิจหนึ่งค่ะ เราอยากจะตัวเบามากที่สุดแล้วก็ได้รายได้ที่มากที่สุด โดยที่ไม่ต้องลงทุนจริงไหมคะ ไม่ต้องคอยนั่งตอบแชทค่ะ เอาเวลาของเราไปอยู่กับครอบครัวไปอยู่กับลูกของเราแต่ยังมีรายได้ค่ะทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ ในสถานที่ที่เราไปเที่ยวไปพักผ่อนกับครอบครัว เราก็แค่หยิบมือถือขึ้นมาค่ะ ก็สามารถที่จะทำการตลาดได้แล้วสำคัญที่สุดทำมากก็ได้มากค่ะ อยู่ที่ไหนก็สามารถสร้างรายได้ได้ รายได้แบบไม่มีเพดานค่ะ และทุกคนสามารถทำได้ทั้งหมดเลยค่ะ แต่แต่แต่ถ้าคุณคิดว่าทั้งหมดที่คุณฟังมาพิเศษแล้วกับสังกัด MCN ที่อ้อนเลือกพิเศษกว่าค่ะ จะมีอะไรบ้างนั้น ข้อที่ หนึ่ง เราได้ค่าคอมสูงที่สุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อชิ้นนะคะ และไม่มีการหักลดค่าคอมมิชชั่นของครีเอเตอร์ทุกอย่างค่ะ สอง ช่วยโปรโมท พี อาร์ มีสื่อในการทำการตลาดให้ตลอดเวลาค่ะ สาม มีคอร์สสอนตลอดเวลาแบบจับมือทำตั้งแต่เริ่มต้นจนวันที่คุณประสบความสำเร็จและเป็นมืออาชีพค่ะ สี่ เรามีสินค้าเป็นของตัวเองมากกว่า สี่สิบ รายการ และมีงานวิจัยสารสกัดนำเข้าทั้งหมดด้วยค่ะ ห้า สินค้าทุกตัวค่ะมีคะแนนค่ะ จึงทำให้ครีเอเตอร์ทุกๆคนนะคะ ที่สามารถทำยอดได้ค่ะ สามารถไปแลกเปลี่ยนเป็นทริปท่องเที่ยวไปต่างประเทศได้ด้วยล่ะค่ะ หก One Stop Service ค่ะ คุณไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ แค่ขยันนะลงคลิปค่ะ แล้วก็ติดตะกร้าแค่นั้นเลยค่ะ และเรามีสอนคุณทำคลิปด้วยนะ เจ็ด MCN ของเราค่ะ ในวันที่คุณมีผลลัพธ์ คุณสามารถสร้างทีมครีเอเตอร์จากการสอนพวกเขานะ คุณจะได้รายได้จากการสร้างทีมด้วยล่ะค่ะ แปด เรามีรางวัลให้กับครีเอเตอร์สำหรับ top creator ในเดือนนั้นๆด้วย และของแจกของแถมเยอะแยะมากมายเลยค่ะ สิบ สุดท้ายค่ะ พิเศษที่สุดสำหรับ MCN ที่นี่นะคะ คุณสามารถเติบโตในหลาย ๆ แพลตฟอร์มได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ YouTube ไลน์ โอ เอ ไม่ใช่แค่ทาง TikTok อย่างเดียว เรียกได้ว่าทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ ว้าว ถ้าทั้งหมดที่อ้อนพูดถึงเป็นสิ่งที่คุณกำลังมองหาอยู่ อ้อนเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่วิ่งมองหาโอกาสดี ๆ แบบนี้เหมือนกัน อ้อนก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่เป็นนายหน้าอยู่ในสังกัดนี้นะคะ มาทำร่วมกันกับอ้อน อยากได้ข้อมูลและอยากสอบถาม สามารถทักมาหาพวกเราได้เลยค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
เขาก็
เพลงที่เปลี่ยนไปตามจังหวะเพลงเนี้ย
ใช่ ขอบคุณทุกคนเปลี่ยนเพลงด้วยนะ